โอลิเวอร์ กลาสเนอร์ เมื่อมีตำแหน่งงานในระดับท็อปว่างลง ชื่อของกลาสเนอร์มักถูกพูดถึงอยู่เสมอ และเหตุผลนั้นก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกแต่อย่างใด เพราะผลงานของกุนซือ crystalpalace ผู้นี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยม ทั้งการพาทีมไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันก้าวไปพังงาดคว้าแชมป์ยูโรปาลีกในปี 2022 และยังส่งให้ทีมได้ไปเล่นในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร และยังพาทีม crystalpalace คว้าแชมป์ FA คัพ 2025 ด้วยการเอาชนะแมนซิตี้ซึ่งเป็นการสร้างประวัติศาสตร์คว้าถ้วยเมเจอร์แรกของสโมสรอีกด้วย และก็ยังสามารถเอาชนะทีมของสล็อตได้ถึง 3 ครั้งจากการพบกันล่าสุด รวมถึงในเกมรอบชิงชนะเลิศศึกคอมมูนิตี้ชิลด์จากผลงานที่เขาสร้างไว้ทำให้เป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาจะกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ได้รับความสนใจจากหลายทีมใหญ่ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ยิ่งส่งให้ชื่อเสียงและมูลค่าทางฝีมือของกลาสเนอร์ยิ่งพุ่งขึ้นไปอีกหลายเท่า